ดิว อริสราประกาศข่าวดีครั้งใหญ่วันนี้จบสิ้นเสียที เฮสนั่นข่าวดีครั้งใหญ่ หลังจากที่ตกเป็นประเด็นข่าวสะเทือนบันเทิงเมื่อปี 2021 ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลเรียกค่าสินไหมทดแทน 10 ล้านบาท วันนี้ดาราสาวดิว อริสราก็ยิ้มได้อีกครั้ง โดยล่าสุดได้แจ้งผ่านเฟซบุ๊กอัปเดตเกี่ยวกับคดีฟ้องหมิ่นประมาทเบลลูกสาวนายบรรยินและเพื่อน ที่โพสต์อินสตาแกรมให้สัมภาษณ์สื่อทำให้เกิดความเสียหายถูกสังคมเข้าใจผิด ผู้พิพากษาได้ดำเนินการไกล่เกลี่ยในคดีส่วนแพ่งเบลได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนความเสียหายให้แก่ดิว เป็นเงินจำนวนหนึ่งและเบลลงข้อความโพสต์ขอโทษดิวในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาในข้อความที่ตกลงกันต่อหน้าศาลและเบลได้รับสารภาพว่าได้กระทำความผิดทางอาญาตามที่ได้โดนฟ้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนกลอยใจหรือนางสาวรัตตินันท์ได้มีการเคลียร์ใจกับดิวแล้ว และได้กล่าวคำขอโทษดิวโดยส่วนตัวและโดยได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวของกลอยใจ จนเป็นที่พอใจ ดิวจึงมอบหมายให้ทีมทนายถอนฟ้องกลอยใจทั้งทางแพ่งและอาญา หลังจากนี้ในส่วนของเบลบุษยาตั้งภากร บุตรสาวของพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากร เมื่อรับสารภาพความผิดแล้วศาลจึงได้ดำเนินการให้เจ้าพนักงานคุมประพฤติสืบสวนพฤติกรรมและความประพฤติของเบลบุษยาตั้งภากร